ทุกอย่างซื้อหมด ไม่สนว่าก้าวจะเป็นอะไร
เป็นเก
โอ้ยเป็นกี่อะไรเฮ้ย โทรเวล
อยากได้ต้นอยากได้ต้นโลตัส
ต้นโลตัส เอาต้นโลตัสไปทำอะไรเอาไปโลตัสเหรอ
อยากไปโลตัส โอ้ยไม่ได้ต้นโลตัสเลยได้แต่ต้นซาลาเปา
ต้นสบะ ต้นสลับปอก
อาบแล้ว แม่
เอาก็ไม่อาบน้ำโอ้โห เอาไม่อาบน้ำเหรอ
อาบแล้ว
โอ้โห เออ เออบัวรดน้ำมันชื่อว่าอะไรวะ เฮ้ย อ๋อยานใช้ไปหมดแล้ว
บัวรดน้ำ stream อยู่ stream อยู่
แครอทปั๊บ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 
เงียบจุ๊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 บ
Orange to river อ่า เออเงินยันยังไม่ร้อยล้านเลย
คนอื่นร้อยล้านหมดแล้วนะอาจารย์
เออว่าเดี๋ยวทำให้มันสักแบบ แบบหกร้อย
คนอื่นร้อยล้านยกยกเว้นยกเว้นล่างสุดนะอาจารย์ <laughs> อู้แต่ตอนนี้คุณโนเนมมีเท่ากับคุณคุณเอ่อแคทแล้วนี่ หรือเปล่าสองบี
เฮ้ยแคทเขามีเยอะกว่าเปล่า เขาเล่นตลอดเลยนะเขาเล่นอย่างนาน
โนเนมก็เล่นตลอดนะอาจารย์
เออว่าใครเล่นเยอะกว่า มาดูกันครับ ศึกปะทะระหว่าง
ทั้งสอง
ทั้งสองเลยเหรอ
อืม
อืม อืม ก้าวเฟนบูธได้ถึงเท่าไหร่
สามสิบ
อืมของยานสี่สิบนะ
แล้วนอนดีๆลูก stream อยู่
มันนี่โจ มันนี่โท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  มันนี่ทอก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  ขอแบบ โตใหญ่
ตอกตอกตอก
ๆเฮ้ยทำไมมันมันโตช้าอย่างวะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ยโหเห็ดชมพูเลย มาเป็นสีชมพูเขาให้เหรอครับ พวกเราจะได้เห็ดที่สวยที่สุดบนโลกมาแล้วเห็ดจากคนดู
คุณครับ คุณครับ
นี่ก็จะได้เห็ดที่สวยสุดในโลกมาแล้ว
ผมเหรอครับ มาให้ผมแทนนะ ผมผมเคมอุ้ยให้จริงด้วย
อ่า เฮ้ยเห็ดสวยว่ะเห็ดสวยเห็ดสวย
อุ้ยให้ให้จริงด้วยอ่าติดติดไว้ก่อนนะเห็นเห็ดสวยนะ
ติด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 หมดติดหมดใครให้เรามาเราติดหมด
ใครให้เรามาเราติดหมด
เว้นบิดครับเอ้ยไม่ใช่ แต่เก้าอะบิด
อะไรนะ
แต่เก้าชอบบิด
ชอบบิดอะไรไม่เคยบิด
บิดมอไซค์
ไม่เคย
เอาไม่ค่อยบิดเล่นนะแบบไปไปบิดเล่นเล่นเล่น
บ้า มีอาจารย์อาจารย์โรงโรงเรียนผม